วันนี้พวกเราสองคนมาทำอะไรกันคะ
อ่าเราก็จะมาดูแปลงผักที่พี่ๆเขาปลูกกันค่ะ
ชอบกินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้น เป็นแนวคิดในการเริ่มต้นปลูกผักสวนครัวของชาวบ้านตำบลคลองขุด ที่ผันตัวเป็นนักปลูกผักปลอดสารพิษไว้กินเอง ที่เหลือส่งขายเป็นรายได้ ผักสวนครัวมากกว่า สามสิบ ชนิด ต่างแข่งขันกันให้ผลผลิตชูช่อออกดอกอย่างสวยงาม ซึ่งเกิดจากการใส่ใจช่วยกันดูแลของสมาชิก สามสิบห้า คน จาก เจ็ด หมู่บ้าน ที่รวมตัวกันปลูกบนพื้นที่ สอง ไร่เศษ ณ สวนเกษตรแปลงรวม ตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล พืชผักในแปลงเกษตรผสมผสานทั้งหมดนี้ สามารถกินได้เลย เพราะปลอดสารพิษ โดยทางกลุ่มได้พิถีพิถันทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกใช้ปุ๋ยหมักเอง นับเป็นการลดต้นทุนได้อีกด้วย
ที่เกษตรแปลงรวมตำบลคลองขุด เป็นเป็นโครงการปลูกเกษตรผสมผสานในพื้นที่ประมาณสองสองไร่กว่า ซึ่งก็ทุกคนได้ใช้เวลาว่างมาช่วยกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน ถ้าเหลือเหลือกินก็ได้แบ่งปันกันไปที่บ้าน ซึ่ง แนวแนวแนวคิดก็ได้มาจากการ เรื่องโควิด สิบเก้า เพราะว่าบางบางอย่างทางกลุ่มสตรีก็ไม่ต้องไปไปซื้อก็เอาจากที่นี่ไปประกอบอาหารที่บ้าน เนื่องจากเป็นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารที่ว่าทุกคนต้องต้องกิน และตรงนี้ก็จะเป็นผักปลอดสารพิษ เพราะมีการกระบวนการใช้น้ำหมัก ชีวภาพ
ว่างเว้นจากงานประจำในวันเสาร์อาทิตย์ สมาชิกจะรวมตัวกันเข้ามาดูแลแปลงผักบนพื้นที่สองไร่ ทั้งรดน้ำ พรวนดิน บ้างก็จะปลูกใหม่เพื่อเพิ่มปริมาณต้นกล้า อย่างต้นไผ่กิมซุง ที่ปลูกริมคลองก็ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี
มีวันเสาร์อาทิตย์เขาก็หยุดงานหมด แล้วก็มาร่วมกัน แล้ววันจันทร์ ช่วงเช้า บางคนเขาไม่ได้ทำงาน เขาก็มาร่วมช่วยกันปลูก มีช่วยนี่มาปลูก มาถางมาเก็บ มาดูว่ามีหนอนมีอะไรบ้างไหม มาดูกันช่วยกันปลูกและช่วยกันดูและเสริม แล้วก็มาทำแบบปุ๋ยหมัก อยู่ข้างหลัง
หลังช่วยกันดูแลแปลงผักรวม สมาชิกกลุ่มก็ช่วยกันเก็บพืชผักมาทำกับข้าวกินกันอย่างมีความสุขในวันหยุด อย่างวันนี้ทางกลุ่มก็ทำส้มตำกินกัน
นี่นะคะส้มตำที่ได้จากเอ่อมะละกอที่ชาวบ้านปลูกกัน แล้วก็มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว มีมะเขือเทศ แล้วก็มีพริก แล้วก็และสุดท้ายก็คือมะนาวค่ะ งั้นเรามาลองชิมกันดูไหมคะว่ามันจะอร่อยกันขนาดไหนนะคะ อร่อยไหมคะ
ผลผลิตที่ได้ นอกจากนำไปเลี้ยงครอบครัวสมาชิกกลุ่มให้มีความมั่นคงทางอาหารแล้ว ยังประหยัดรายจ่าย ภายใต้วิกฤตโรคโควิด สิบเก้า และยังเหลือส่งขายเป็นรายได้เข้ากลุ่มอีกทางหนึ่ง